วิธีโพสต์รูปภาพหลายๆรูปใส่เพลงที่ชอบแล้วเปลี่ยนให้เป็นวีดีโอ ให้เราแตะที่แอป Facebook ตรงที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ แตะไอคอนรูปภาพ แตะเลือกหลายรายการ แล้วเลือกรูปภาพหลายๆรูปที่เราต้องการจะโพสต์ครับ เลือกรูปเสร็จแตะถัดไป แตะกากบาทตรงเลือก Layout ออกก่อนนะครับ บอกหรืออธิบายเกี่ยวกับรูปภาพที่เราจะโพสต์ ขั้นตอนต่อไปให้เราแตะรวมเป็นวีดีโอ จากนั้นแตะที่เสียงที่เป็นรูปไอคอนตัวโน้ต ให้เราแตะที่เพิ่มเพลงสำหรับคุณคือเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ต่อไปให้เราเลือกเพลง เลือกเสร็จแตะเรียบร้อย เราก็จะได้รูปภาพเปลี่ยนเป็นวิดีโอใส่เพลงเรียบร้อยนะครับ แล้วแตะถัดไป แตะถัดไปอีกครั้ง ขั้นตอนสุดท้ายให้เราทำการโพสต์ได้เลยนะครับทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ